ถนนที่ออกจากหลวงพระบางเพื่อจะเดินทางไปวังเวียงนะครับเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็วังเวียง
เดี๋ยวๆไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้รถมันจอดอยู่
มีรถมีรถโย
รถมันจอดอยู่แป๊บเดียว
โอ
ไป้ออก
เหี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
รู้จักเขาไปไปว่าบ้าน
เออ
ช้ามันก็ช้าไม่ใช่เร็ว
ข้างบนนี่เป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูง นะครับ ใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงถึงวังเวียงอะนะ
สองชั่วโมงสองสามชั่วโมง
โอ้แต่เรานี่วันนี้เราอาจจะต้อง
หกชั่วโมงหกเจ็ด
เย็นๆแหละครับกว่าจะถึงวังเวียงกัน
ดูทางเอาดูสภาพทาง
ดูสภาพทางอยู่ในหมอกเลยครับ หมอกแบบขี้ฝุ่นนะครับไม่ใช่อะไรนะฮะ ขี้ฝุ่นนะครับเดี๋ยวนะยังมองไม่เห็นเลยครับ
เฮ้ยไอ้ไม้ มองไม่เห็นมองไม่เห็นเฮ้ยรถมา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 
รถมารถมาโอ้โหไปเลอะเทอะเลยครับโอ้โหมองไม่เห็นเลยครับ มีแต่รถจีนครับ ถนนกำลังจะเข้าวังเวียง อีกห้าสิบกว่ากิโล ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
โอ้ย
เราไม่ได้เห็นแบบนี้กันมากี่ปีแล้วครับ วัวควายบนถนน